ตูนนะฮะหมั่นไส้ตูน แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะวันนั้น แล้วก็มาหลุดพลาดกันเนี่ยในวันเกิดของพี่สวัยใจร้าย นะฮะที่ผมฟังมาเนี่ยคือตอนที่ซีโร่นั่งอยู่เนี่ยแมวเซาไม่กล้า นะครับที่ผมฟังมานะอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมฟังมาตูนคือน้องชายของพี่โค้กนะฮะ จังหวะเนี่ยคือ พี่โค้กเนี่ย ไปวันเกิดของสวัยพี่สวัยใจร้ายเสร็จปุ๊บเขานั่งกันอยู่ก็ไม่มีอะไรตอนแรกก็ไม่มีอะไรพักหนึ่งพวกแมวเซาก็เข้ามากันประมาณ 5-6 คนนะฮะพอเข้ามาประมาณ 5-6 คนปุ๊บก็ไม่มีอะไรคุยกันเรื่อยเปื่อยธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรนะครับเสร็จปุ๊บ พี่โค้กเนี่ยปวดฉี่ ก็เลยลุกขึ้น ไปฉี่แต่จังหวะว่าห้องน้ำเต็ม เขาก็เลยต้อง ไปฉี่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ พอจังหวะพี่โค้กเดินไปฉี่เนี่ย เมียของตูนเนี่ยก็ตะโกนพี่โค้กพี่โค้ก
กินข้าวปะ
ลุมแล้วลุมแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ขายได้เยอะวะ
ลุมตูนแล้วนะพี่โค้กก็เลยรีบวิ่งไป
เยอะ
พอวิ่งไปเนี่ยก็คืออย่างว่าตูนอยู่คนเดียวใช่ป่ะโดน 5-6 คน ใช่ไหมแล้วณตรงนั้นมันปทุมด้วย ใช่ป่ะล่ะก็ โดนไปพอโดนปุ๊บเนี่ย ได้มีการเหมือนประมาณว่า ตูนไหนอะครับ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันตูนไหน ก็ มีว่าประมาณว่า จะอีลุงตุงนางอะแต่ว่ามี ตำรวจมีเป็นแล้วเป็นงานวันเกิดนะฮะก็เลย ยอมเคลียร์กันไปตรงนั้นยอมจบกันตรงนั้นนะฮะ ยอมจบ กันไปตรงนั้นแต่ตอนนี้เป็นแผลในใจกันแล้วนะดูแล้วน่าจะ ยกบ้านศาสตร์นะครับแผลนี้ ผมบอกให้เลยว่าแผลนี้ซีโร่ไม่ยอม ใครเปิดก่อน ฝั่งไอ้แมวเซาเปิดก่อน ฝั่งไอ้แมวเซาเปิดน้องชายซีโร่ก็คือตูน นะฮะ คือแผลเนี่ยผมดูแล้วแม่งไม่จบง่ายๆหรอก ต้นเหตุเกิดจากพี่เหรอ ไม่รู้ ไอ้ต้นเหตุที่ตูนโดนลุมเหรอไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม เรื่องนี้นานยังครับก็ล่าสุดนี่ไง2 วันที่แล้วนะฮะ แผลเนี่ยบ้านซีโร่ไม่ยอมนะฮะเจ็ดมามึงลุมผิดคนแล้ว